รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เผือกร้อนตอนบ่ายวันนี้ค่ะ จะพาทาสแมวสองหนุ่มสองวัย มาถอดเขี้ยวเล็บที่คาเฟ่แมวค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะพาไปเจอแมวนะคะ กว่า ห้าสิบ ตัวนะคะ มาเปลี่ยนวันเสาร์แบบนี้นะคะ ให้เป็น Cat Today
ดูสิครับไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวง
นี่พบกับเราสองพศสองพี่โสดนี่ได้นะครับ
เป็นแมวไม่ได้ขอเป็นหนูได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
หนูยังไม่น่ารักนะ
เป็นไรคะ
เป็นหนอนหนูไปเลย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
วันนี้นะคะเรามาเช็คอินกันนะคะที่คาเฟ่แห่งนี้ซึ่งเดินทางมาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ติดอยู่กับ บี ที เอส ลงมาปุ๊บนะคะ ตรงนี้เป็นโครงการ Coco Walk นั่นเองนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียว แต่ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยก็คือสามารถมาได้เลยนะคะกับ Caturday Cafe นั่นเองนะคะ มีแมวเนี่ยกว่า ห้าสิบ ตัว แล้วเขาจะ rotate วนไปวนมาเข้ามาปุ๊บซื้อเป็นแบบ cash coupon แล้วก็ cash coupon ที่เข้ามาก็คือเอามาเป็นแบบว่าซื้ออาหารเครื่องดื่มในร้านได้ แล้วก็นั่งจับน้องแมวเมีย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 วแบบนี้ได้ด้วย
แล้วอยู่กลางใจเมืองไงเนาะ
นี่ถ้าไม่มีไม่มีแบบสถานการณ์โควิดนะ โอ้โห ญี่ปุ่นเต็มเลยนะ ญี่ปุ่นก็ชอบ cat cafe มาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเขาแบบว่าให้แบบว่าคนเข้ามาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งหนึ่งที่จะเข้ามาในร้านเขานะคะ
ก็นี่ไงได้แค่สี่คน
ก็เลยได้เป็นเอ่อสองหนุ่ม ซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็นเสือ แต่พอมาเจอคุณก้องปิยะก็เลยกลายเป็นแมวเลย
ให้เกียรติมาก
อย่าไปเรียกว่าเป็นเสือเนอะนะก้องนะ คือคนอย่างพี่
ไม่
ครับผม
พี่โน่เองก็มีแมวที่บ้านเหมือนกันมีกี่ตัวคะ
ที่บ้านลูกบุญธรรมนะลูกสาวบ้านพ่อบ้านแม่ แล้วก็บ้านเราก็ประมาณ สี่สิบ กว่าตัว
สี่สิบ
เพราะว่ายังมีแมวที่ตอนนี้นอกจากแมวที่เราเลี้ยงเองแล้ว มันยังมีแมวที่เราถูกชะตาไปเก็บมันมาอีก
สี่สิบตัวนี้อาหารการกินแต่ละมื้อเนี่ย
สุดยอดครับ
วันหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
เดือนหนึ่งค่าอาหารแมวยังไม่รวมหมานะ ผมว่าตกประมาณเกือบ สองหมื่น บาท
โอ้โห
ในอนาคตเขาแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินเขาหน่อยเพราะว่าถ้าเขาป่วยน้อยเราก็เสียตังค์น้อย
ใ
แล้วแมวเนี่ยสี่สิบตัวทำประกันไม่ไหวอย่างหมาสามตัวที่ทำประกันหมด
อ๋อมีประกันหมาเดี๋ยวนี้
อ่าแมวแมวก็มีนะ
ประกันแมว
เออหมาแมวนี่มีประกันแล้ว สามารถเข้าไปดูไปเช็คได้มีหลายบริษัททำแล้ว
เขามีเขามีใช่เวลาแบบว่าเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ แค่ไม่กี่บาทเองถูกกว่าของคนเยอะมาก
ถูกกว่าคน
อ๋อ
พี่โน่มีสี่สิบตัวไต้ฝุ่นมีกี่ตัวจ๊ะ
โอ้โหพี่ก้องครับของผมดูน้อยไปเลยถ้าที่กรุงเทพเนี่ยผมเลี้ยงไว้ตัวเดียวครับแต่ว่าถ้าที่เชียงใหม่เนี่ยมีประมาณเจ็ดตัวคือที่เชียงใหม่ผมเป็นเปิดคลินิกเลยครับคลินิก
เออ
ค่ะ
สัตว์สัตวแพทย์เนี่ยครับผมใช่ครับก็คือชื่อว่าคลินิกสัตว์แมวเหมียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือก็จะมีแมวอยู่นะคือมันจริงๆเลี้ยงไม่เยอะแล้วมันก็จะชวนเพื่อนมันมาเองอ่ะ
นั่นแหละธรรมชาติของเขาเขาก็จะ
ใช่ครับ
คืออันนี้
มาเขาได้กลิ่นกัน
ใช่อันนี้คือแมวที่ผมเลี้ยงไว้ที่กรุงเทพชื่อน้อง
โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย อ๋ออ๋อคุณคุณเอามาโชว์
ห้าโลห้าโล เฮ้ยผมเห็นพี่เล่นออกกำลังกาย
เป็น เป็นแมวเป็นแมวเขาเรียกว่าแมวที่เก็บมาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแมวจร
แต่ตัวใหญ่มากเป็นแมวจรที่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ คือเห็น
ชื่อน้องมาร์ตินน้องมาร์ตินจะขี้กลัวครับ
เห็น
น้องมาตีนอ๋อน้องมาตีนน้องมา
น้องมาตินไปเจอน้องมาตินที่ไหนครับ
ที่แถวๆหอเก่าที่แถวรัชดาครับเป็นเป็น
ตีน
อ๋อ
ร้านนวดเมื่อก่อนชอบชอบไปนวดเงี้ยครับแล้วก็เขาจะอยู่หน้าร้าน
ชื่อร้านอะไรจ๊ะ
เจอเจอพี่ก้องเจอพี่ก้อง
นวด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 ดีไหมร้านนวด
มาตี
น้องมาติน
นมาตีน
มาร์ตินเนี่ยแหละ
แต่มาตินเนี่ยนะถ้าคาดเดาไม่ผิดนะน่าจะมีผสมแมวฝรั่ง
ครับ ขนเขาจะนุ่มๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าเขาจะไม่ใช่แมวไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ดูทรงแล้วน่าจะแบบหลุดหลุดมาหรือบางทีเขาอาจจะท้องอ่ะคนบางคนเขาเลี้ยงแมวฝรั่งเยอะๆบางทีเขาเหมือนปล่อยอ่ะ
ผสม
ให้แบบว่าไปตามบ้านต่างๆได้
หรือเขาแจกอ่ะแต่จริงๆอ่ะของเราจะทำหมันหมดถ้ามันหลุดนะเขาขี้กลัว
พี่โน่เขา เขากลัว เขากลัวเขาเขาเขามากอดเพราะอื
แล้วเนี่ย
อืม
ม
ถึงบอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นขี้กลัวขี้ระแวงอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นแมวไทยล้วนๆถ้าแมวไทยล้วนๆหรือมาอย่างงี้มันมันมันจะไม่ระแวงอย่างงี้มันจะ
อืม
อ๋อแมวไทยเลยเหรอพี่
ขู่เขาหมดอ่ะอ่าอ่า
โอ้แมวจะขู่
โอ้โห
เหรอ
ใช่อันนี้เขาจะขี้กลัวหน่อย
พี่
อันนี้เขาขี้กลัว
แต่จริงๆคือพี่โน่เนี่ยเหมือนเหมือนรู้รู้ว่าแมวแบบตัวไหนเป็นอะไรยังไงแล้วอยู่ๆแบบมาเป็นทาสแมวได้ยังไงอะคะ
คือเอาจริงๆเนี่ยเหตุมันเกิดจากเวลาที่เราทำงานเมื่อก่อนเป็นทาสหมามาตลอดแล้วก็หมาเนี่ยมันต้องมีเวลาให้เขาเยอะมากแมวเนี่ยมันลดลงมาหน่อย ยกตัวอย่างเช่นการพาจูงอะไรมันก็น้อยเพราะว่าเขามี litter คือทราย มีอาหารซึ่งซึ่งสามารถตั้ง timer ได้แต่แมวเนี่ยเราเราเราหนีจากเขาได้ประมาณสองวันสามวันได้เลยเขา
อ๋อเขา
แล้ว
สามารถ
เขา
ก็ทิ้งเขาไว้อย่างนั้นเหรอ
อยู่ เขาสามารถอยู่ของเขาได้เขาสามารถอยู่ของเขาได้เขาจะมีสัญชาตญาณของเขาเขาเอาตัวรอดแมวเนี่ยมันจะเขาติดเรานะแต่ว่าถ้าเราห่างไปสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปอยู่กับอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถติดคนคนคนนั้นใหม่ได้
เขาไม่ตามหาเราเหรอ
ใช่ใช่
มัน
และและ
แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าสัญชาตญาณเขาเขาชอบคนคนนั้นหรือไม่นะ
และแล้วพอเรากลับมาหาเขาก็จำเราได้ไหม
ก็แป๊บหนึ่งอะนะ
ก็แป๊บหนึ่งต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเขาก็จะรู้อีกว่าเฮ้ยไอลักษณะเราที่เคยนั่งอยู่ตรงนี้เคยเกาคางเขาตรงนี้เคยรู้ตรงนี้ใช่นี่หว่าเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ อ่า มา
อ๋อเห
อ๋อ
ใช่
รอ
ซึ่งไม่เหมือนหมาหมานี่จำได้ตลอด
แล้วอย่างคุณไต้ฝุ่นคุณมาเป็นทาสแมวได้ยังไงคะ
คือที่บ้านคือพี่สาวเป็นสัตวแพทย์เนี่ยครับก็เมื่อก่อนจะเลี้ยงหมาเลยเลี้ยงหมาแล้วก็พอหมดใกล้หมดยุคหมาไปอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยหันมาเลี้ยงแมวดีกว่าเพราะว่าเปิดเป็นคลินิกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแบบคือคนชอบเอาเอาแมวเนี่ยมาทิ้งไว้หน้าบ้านเราสงสารเขาไงครับคือเอาแมวแบบรักษาไม่ไหวเขาไม่มีเงินจ่ายเขาเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วเพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อที่เราจะเห็นแล้วเราก็ต้องสงสารก็เอาเข้ามารักษาอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอทำอยู่ในมูลนิธิพี่สาวทำอยู่ในมูลนิธิพวกเกี่ยวกับหมาแมวอะไรเงี้ยก็
นี่ไง อืม อืม
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าหมาแมวถูกทอดทิ้งเยอะ
พี่โน่เนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ไต้ฝุ่นก็เป็นภูมิแพ้แต่พี่โน่เนี่ยแพ้ถึงขั้นหมอบอกว่าแบบคุณแพ้หนักมากให้
ให้เลิกเลี้ยงแมว
ขอเลยเข้าโรงพยาบาลเลย
เลิกเลี้ยงแมว ยังไงอะคะพี่โน่
โอ้
คือเป็นหอบหืดนะครับแล้วก็แพ้ขนแมวแพ้แมลงสาบแพ้ฝุ่นแพ้ไรฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยตัวดี
อืมเนี่ยเพราะว่าน้องเขาจะขน
อ่ะแล้ว
ก็ต้องพยายามลดลงไงหลังจากลดลงแล้วตอนนี้ก็พยายามเหลือให้น้อยที่สุดในบ้าน
ก็คือสี่สิบตัว
แล้วก็ไม่เอาแมวเข้าห้องนอนไม่อยู่ที่บ้านตอนนี้ประมาณห้าตัว
อ่า
อ่า
ห้าตัวก็เยอะนะพี่
เยอะแล้ว
เยอะ
โน่
แต่ว่าแต่ว่าเราจะไม่เอาเข้าห้องนอนแล้วติดเครื่องฟอกอากาศมันทั้งบ้าน
เยอะ อ๋อ
เต็ม
อ๋อ
ช่วยได้ใช่ใช่ครับ
ไปหมดช่วยได้ช่วยได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บ้าไปถึงขนาดว่าเอาอย่างนี้ละกันเนี่ยคล้ายๆเจ้าของที่เนี่ยคือไว้บ้านไม่ไหวก็ทำแค่
ครับ
cat cafe ใช่ไหมของเราทำทำ cat hotel เลย
โอ้
ทำเป็นโรงแรมเลย
เป็นเป็นโรงแรมไม่ก็เลย
คืออย่างน้อยแมวเรามีที่อยู่ดีๆแน่นอนแล้วก็สองถ้าเพื่อนฝูงอะไรอยากจะเอามาฝากเอามาพักก็เอามาพักกับเราได้
นี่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 ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นเนาะชอบแต่งตัวให้สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้แฟนเขาทำ
อ่า
ใช่ครับ
นี่ผมก็ได้มาเผื่อมาผืน
แฟนไทย
แฟนผมใช่ครับก็คือเนี่ยครับตามชื่ออินสตาแกรมตรงนี้เลยเนี่ยครับมาตินเหมียว
หนึ่ง
อ๋ออันนี้คือทำ
อ่า
ใช่
ขายไหม
ทำขายครับเป็นเป็นชื่อชื่อแบรนด์ว่า
ขายน่ารักมาก
Tiny Pet Shop ครับผมเป็นเป็นผ้าพันคอที่สามารถปักปักชื่อได้อะไรอย่างเงี้
อ่
อ่า
ยได้ทั้งได้ทั้งแมวตัวเล็กจนถึงเป็นหมาตัวใหญ่เลย
า
แล้วเขาก็เลือกผ้าอย่างของพี่เขาก็ทำให้เป็นเป็นสีฟ้าๆมันเป็นตัวเมีย
อ๋อ
ได้
ตัวเมียเขาก็มีลายหน่อยเขาก็ทำให้ตัดออกมาเป็นเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม ใช
อ๋ออย่างพี่
่
แล้วเขาดูจากไอจีด้วยนะเขาน่ารักมาก
ทำได้ไหมอย่างพี่
<laughs>
เขาดูจากไอจีพี่แล้วว่าพี่ลงรูปแมวพี่
จริงๆผมว่าแมวมันชอบอ้อนบางทีนะในในในวันในช่วงที่มันอยากจะอ้อนเรามันมันน่ารักตรงที่ว่ามันชอบมา
อืม
ถูๆ
ใช่ แล้วมันมันรู้นะถ้าเราอารมณ์ไม่ดีมากๆมันไม่ไม่ไม่เหมือนหมา
อะไรเงี้ย เออ
หมานี่ก็คือมายุ่งตลอด
หมามันแหก
จะเอาให้ได้อะ
ตลอดอ่ะมันยังไงก็ต้องเออเอากูจะอารมณ์ดีก็เพราะมึงเนี่ยใช่ไหมแต่แมวเนี่ยเวลาเราอารมณ์เสียเยอะนะมันแปลกเว้ยมันหาย
<laughs> อืม
มันรู้เหรอ
มันก็จะไปอยู่
มันเหมือนมันรู้เรานั่งชิวๆเฉยๆนี่มาแล้วเดี๋ยวมันมาพันแข้งพันขา
ใช่พันแก้ขา
อ๋ออ๋อเขาจะรู้เหรอ
ถ้าสมมติว่าเราอารมณ์ไม่ดีแมวไม่มาหาถ้าเราอารมณ์ดีเขาก็จะมาคอเกียร์อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราเศร้าเราแซดเขามาแบบปลอบไหมคะ
ผมผมเคยเจอนะ
เออ
ผมเคยเจอบางทีมันก็จะรู้สึกแบบว่าเขา
เหมือนเขารู้อะ
มันจะใช่เหมือนเขารู้ว่าไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์เสียโกรธโมโหอยู่นะแต่แบบบางทีเราเศร้าเรานอยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมา อย่างเงี้ย
อ๋อมันอ๋อ
เหรอ
บางทีเขาก็
มันรู้เห
ใช่
เขาก็จะเอามันเป็นอะไรก็ไม่รู้คือแมวจะไม่เหมือนหมา
รอ แต่หมาไม่รู้ว่าเราเศร้านะ
คือหมาเราเศร้าเราเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาหาเราเสมอ
โอ้ อ๋อ
นอกจากจะโดนดุไปอะไรอย่างเงี้ยจะตกใจหายไปพักหนีก็มาใหม่แต่ถ้าเป็นแมวเนี่ยเขาจะรู้เลยมันแปลกมากคือ
โอ้โห
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะรู้อารมณ์ของเจ้าของ
พักกันสักครู่เดี๋ยวเราไปเล่นกับแมวดีกว่าค่ะไป
ป่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฟลาย
ตั้งแต่เช้าแล้วเอาจริง
เออ
หนูอยากถามพี่มากนี่ใช้น้ำหอมอะไรอ่ะพี่ก้อง
อืมน้องบูมพี่ไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยวันนี้พี่เปลี่ยนมาใช้อันนี้ค่ะน้ำยาซักผ้าไฟลายสูตรเข้มข้นพิเศษ Deluxe Perfume และน้ำยาปรับผ้านุ่ม Elegant Series สองตัวนี้ลูก
โอ
พี่ใช้ซักเสื้อนะจ๊ะโอ้โห
้
กลิ่นสะอาดแล้วก็นุ่มแล้วก็โอ้โหเรียกว่าหอมหวนเลยล่ะลูก
หอมอ่ะ เสื้อพี่ก้องก็ยังหอมอยู่สงสัยครั้งหน้าเนี่ยเผื่อวันไหนเนี่ยลืมฉีดน้ำหอม
อืม อืม
มาใช้อันนี้ก็ยังหอมอยู่ไปไหนมาไหนคนจะได้ทักเหมือนที่บูมทางพี่ก้อง
อ่ะ พี่บอกเลยว่าของเขาดีจริงๆเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้น้ำหอมแล้วใช้อันนี้แทนจ้ะ
อุ้ยดีอ่ะ
พร้อมหรือยังอ่ะข้างใน
พร้อมแล้วนี่เขาเอาอาหารมาแล้วป่ะค่ะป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 ่ะ
อ่าอ่าอ่าไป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 
เอาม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 า
ดูสิคะเห็นไหมเห็นภาพเห็นภาพนะคุณผู้ชมค่ะ
แมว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 
ของคนที่เป็นทาสแมวแต่ละคนก็มีความสุขในการให้อาหารแมว
อ่ะกินนะกินกินช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นอาหารเปียกใช่ไหมพี่โน่
ช่วยหน่อย
ครับผมอันนี้เป็นวิตามินครับ
เมียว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 ่
นี
เป็นแค่อู้ตัวนี้อยู่คนเดียวเลยเหรอลูกผอมมาผอมกินเยอะๆผอมกินเยอะ
เห็นไหมเอ ออ้าย
นี่ แล้วเขา
โอ้ยดูดิ
อันนี้
จะเอามือจับ
ๆแล้วเขายืนแล้วก็แล้วยืนเขาเอามือจับด้วย
อันนี้มือมาจับ อันนี้มือจับมาด้วยดูสิ
เออ
เขาเอามือเขาจับ
มือเอามือเออ
นี่น่ารัก
อะไรน่ารักมาก
มานี่มานี่มานี่เร็วแม่แมว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งความยากเนี่ยนะคะของการเลี้ยงแมวก็คือบางทีเราไม่รู้ว่าเวลาเขาร้องเมียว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 เนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่เราลูบหัวเขาแล้วเนี่ยเราเล่นกับเขาแล้วเขาก็ยังไม่พอใจเขาก็ยังแบบว่าเหมือนกับต้องการอะไรอยู่ดังนั้น
เอาไหมแม่แมว
เออ
เนี่ยนะคะบูมมีหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะที่สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าน้องแมวเวลาร้องเมียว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 เนี่ยเขาต้องการอะไรนั่นก็คือนี่ค่ะแอปพลิเคชันเหมียวทอล์กนั่นเองนะคะเขาจะมีการกดไปปุ๊บ ให้น้องเนี่ยร้องเมียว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 แล้วเราก็ รู้เลยว่าคำแปลคืออะไร
หนูกินของเขาหมดทุกอย่าง
อ๋อเหรอมันได้ด้วยเหรอ
ได้
ทำได้อะ
เลย
เลย
ลองลองสิลูก
ไหนเอาไงครับ
หนูกินเก่งมากเลยอ่ะ
ว่าไงนะครับเอาไหมเอาไหมเอาอีกไหม
เหม็นมันร้องกันเลยอ่ะ
ไหนใครมาหาลุงนี้
อุ๊ย
มาหาลุงไหม
เมื่อกี้มุมร้องเอง ฉันกำลังล่าอยู่เหมือนรู้เลยว่าฉันกำลังล่าแมว
<laughs>
เดี๋ยวพี่ขอพี่ลองสิ
แมว
<laughs>
แอปก็คือไม่สามารถดีเทคเสียงได้เลยนะคะ
อ้าว
อุ้ยตัวนี้ดึงมากินเลย
เจ๊
อ่ะคุณก้องลอง
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ
ยชอบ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 โอ้ยหมดแล้วหมดหมดแล้วครับ
เขาบอกว่า แมวตัวนี้กำลังพูดว่าโควิดมาฉันเหงามาก
โอ้เขี่ยเขี่ย
บ้า จริงเหรอ
<laughs>
นี่เขี่ยเขี่ย
นี่เขานี่เขาเขา
นี่มีมีป้อนตัวนี้มันเอาเอาขามันมาดึงมือพี่ไปแล้วเนี่ย
เขาเขี่ยได้ เออมันเก่งนะแมวที่เนี่ย
ให้ฉันบ้างสิให้ฉันบ้างฉันอยากกิน
นี่ สวัสดีสวัสดีนี่เมื่อกี้ลองลองเล่นดู
อ๋อมันเป็นแอปพลิเคชันที่แมวคุยได้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช
ลูก
แต่ว่าต้องให้น้องแมวน้องแมวแบบร้องนะ
่
อ่า
คะ
ใช่คือคือแมวบางทีเขาก็จะร้องบางทีเขาก็ยังไม่ร้องแต่ว่าคือถ้าร้องเนี่ยบางทีเราก็จะไม่รู้ว่าเขาอะต้องการอะไรหมายความว่า
โอเคโอเค
ถูก
อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแอปอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะช่วยแบบว่า
อ๋อ
ที่ช่วยแปลได
ใช่
้
ไอ้นี่นี่ดึงแขนตลอดเลย
เนี่ยนี่ก็ดึงตลอดเลยเนี่ยฮะเอาไปกินเองเลยไหมเองเลยไหมครับหืม เอาอีกไหม
เวลาดูผู้ชายเล่นกับแมวนี่มันดูมีความสุขเนาะ
น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยสุดยอด
<laughs>
โอ้ยดูเขี้ยวหนูสิเขี้ยวหนูยาวมากเลยตัวนี้
อุ้ย
กินเยอะอ่ะหนู
โอ้ยมันมากินทั้งถาดเลย
โอ้ยพี่โน่ตัวหลังนี่ใหญ่มากเนี่ย
ตัวเนี้ยอยาก
โอ
หลังพี่โน่เนี่ย
กิน้ว่ะ
เดี๋ยวก่อน
น่าจะเป็นเจ้าพ่อแมว
ไหนมีตัวไหนจะร้องอีกเร็วเมีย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 ว
โอ้ยชอบกันใหญ่
อ๋อนี่คนญี่ปุ่นเหรอ
หนูกินอยู่คนเดียวเลยลูกหนูกินคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นเลยลูก โอ้
นี
อ่า
น่า
โอ้
่
รักมาก
ยตายตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมากันใหญ่เลย
มาติดลมติดลม
นี่
ดิ้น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 
มากันใหญ่นี่นี่
อย่าดิ้นทีอย่าดิ้น น่ารักมาก
นี่
อืม
เห็นบอกว่านอกจากไต้ฝุ่น
จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs>
สลัดโบ
เมนู
เออน่ารักนะ
อยู่ในสลัดโบได้สบายสบายมาก
น่ารักมากเลยไต้ฝุ่นนอกจากเลี้ยงแมวแล้วเนี่ยไต้ฝุ่นยังมีการทำกีตาร์ด้วย
น่ารัก ผมเป็นช่างทำกีตาร์ด้วยครับผมทำกีตาร์
คุณจ้างกีตาร์เหรอ
handmade handmade ครับผมใช่
โอ้โห
ผมก็เป็นลูกค้าเขาครับงงไหมครับ
ใช่ ผมแบบดีใจมากเลย
หนูงง คือกีตาร์ handmade กับกีตาร์ปกติมันต่างกันยังไง
<laughs> ข้อกีตาร์ handmade เป็น
ตัวเดียวในโลกอ่ะ
ใช่ครับตัวเดียวในโลกแล้วก็
สลักชื่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
มันไม่จำเป็นต้องสลักชื่อมันเป็นดีไซน์ของของเขาเองเขาก็จะเก็บงานว่าไอ้ตัวเนี้ยมันควรจะเป็นยังไงมันก็จะไม่เหมือนใครแล้วเขาก็ทำตัวเดียวไม่ทำซ้ำ
ใช่ ใช่ครับ
อ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นเป็นกีตาร์ที่เป็นของลูกค้าคนนั้นคนเดียวเลย
ื ม masterpiece คนเดียว
ใช่
อ้าวแล้วแล้วเรื่องของการวางเส้นหรือว่าแบบวางสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีมาตรฐานอยู่ครับก็ก็ทำนะแต่ว่าพวกเขาเรียกว่าวัตถุดิบวัสดุอะไรเงี้ยเราก็ใช้เกรด
อ๋อ
เอ เอ หมดเลย
ตัวละกี่บาทเนี่ยประมาณ
เริ่ม สี่หมื่นห้าพัน ครับผมแต่ผมทำสามเดือนขึ้นไปนะครับจริงๆพี่นีโน่สั่งผมตั้งแต่ต้นปี
อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> ใช่เพิ่ง
แต่ว่าบอกว่าไม่รีบไม่รีบเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือให้น้องเขามีเวลาทำแบบตั้งใจทำมาหลายๆ
ใช่
ปราณีต
อย่างแล้วก็ว่างปั๊บมาทำของเราว่างปั๊บมาทำของเราเพราะผมพูดจริงๆนะผมเล่นกีตาร์ไม่เป็น
เรา
แล้วคุณสั่งทำไม
เออ
ก็ไปเห็นงานเขาไงแต่บ้านผมเนี่ยพอเมื่อก่อนตอนไม่มีโควิดอะพวกเหล่าบรรดาพวกซียูแบนเก่าอย่างเงี้ยมันก็มาแจมกันที่บ้านเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อ
มันก็มาร้องเพลงเล่นดนตรีดื่มน้ำกำฝอยอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นกัน
อ่า
อ๋อ
อยู่มันก็อยู่ในบ้านไงแล้วเวลามันมามันก็ชอบเอ้ยเอาไหนมึงไม่มีกีตาร์มีอะไรเงี้ยก็เลยตั้งมันครบหมดเป็นนงเปียโนมีหมดอะ
เล่น
ให้เขา
อ๋อ
เป็นไหม
มาคนมา
เล่นเปียโนพอได้
เ
กีตาร์
เออ
ออ
กีตาร์ก็สั่งไปอย่างเฉยๆนะ
เล่นเปียโนเล่น mouth organ อ่า
อุดหนุนอุดหนุนน้อง
แต่คุณไต้ฝุ่นคุณจะเปิดเป็นสตูดิโอเพื่อแบบอะไรอย่างนี้เลยนี่ใช่ไหม
ทำ
ใช่ครับ
คะ
กีตาร์
ใกล้จริงๆใกล้เสร็จแล้วครับผมทำในบ้านเลยก็ทำเป็น shop สำหรับงานไม้ทำกีตาร์ขึ้นมาเลยเงี้ยครับผม
โอ้
อ๋อ
นอกจากอันนี้แล้วก็ยังมีผ้าพันคอหมาแมวที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
เริ่มทำขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นว่าบางทีหมาแมวนอกจากคนเอามาทิ้งนะมันจรจัดคนเอามาทิ้งบางทีมันหลุดมาแล้วมันกลับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ผม ใช่ผมก็เลยทำขึ้นมาแล้วสลักเป็นชื่อแล้วมีเบอร์โทรติดได้อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับเจ้าของมีลูกค้าบางคนนะก็เขียนมาเลยว่าผมชื่อนี้นี่นี้อย่าตีผมนะผมแค่มาขออาหารกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
โอ้น่าร
เขียนเป็นเงี้ยแล้วให้เป็นัน้องหมาน้องแมวครับ
กน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
ใช
อันอันนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจเป็นแบบว่าวางแผนในอนาคตกับเรื่องคนรัก
่
ใช่เพราะว่า
<laughs> ก็ทำด้วยกันครับผม
อ๋อทำด้วยกั
ทำด้วยกันเพราะว่า
นี่นี่นี่กีตาร์มาแล้วกีตาร์มา
น
อ่าเรื่องกีตาร์
แล้ว
อ่าคุยเรื่องกีตาร์ก่อนแล้วคุยเรื่องคนรัก
อ่ะ
เอากีตาร์ก่อนกีตาร์ก่อน
เนี่ย มันก็จะมาทั้งเซตอย่างนี้คือจริงๆตัวเนี้ยคือไต้ฝุ่นเขาก็ให้ในราคาราคาต่ำสุด
พร้อมกับไอ้ไอ้ไอ้ตัวกล่องไอ้กล่องด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ <laughs> มาพร้อมกล่องครับ
ใช่ครับมาพร้อมกล่องสิครับ
เล่นให้แฟนฟังบ้างไหม
<laughs> ง่ายมาตัวนี้
อุ้ยสวยจัง
อัน
โอ
เลย
นี้ผมก็ทำเอง้นะครับ
เนี่ยแล้วอันนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะไอ้ที่ที่มันมันนั่นก็คือเห็นไหมเขา
อุ้ย สีไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ใช่
ลบเขาลบลบเหลี่ยมตรงนี้
ใช่เป็น armrest เอาไว้แบบว่าเวลาคนเล่นจะได้ไม่ต้องไม่เจ็บอย่างเงี้ยครับ
มันไม่เจ็บไง ปกติมันจะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแล้วเรา
ใช่ครับ
นี่เขาลบเหลี่ยมให้
วางเนี่ยจะเจ็บตรงเจ็บตรงนี้
ใช่บางทีมันแล้วมันจะเป็นรอยครับผมนี่แหละครับก็จะมีชื่อแบรนด์มีอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
แล้วไหนของพี่โน่รู้อันมีชื่อพี่โน่อยู่ไหม
ก็
คือเขาทำเป็นซ่อนเอาไว้ตัวเอ็นข้างบนนิดนึง
ตัว เอ็น นี่ครับตัวเอ็น ผมเลื่อยมือแล้วแล้วก็ฝังลงไป
เลื่อยมือ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือคุณทำเองเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยตั้งแต่ไม้เป็น
ทั้งตัว
คุณใส่เอง
แท่งเป็น
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าครับ
ไม่แพง
อันนี้ราคาผม
ตัวตัวหนึ่งสมมุติว่าตัวหนึ่งลูกค้าสั่งใช้ระยะเวลาในการทำกี่
สองเดือนสามเดือน
ใช่ราวๆนั้นครับผม
ไม่แพงนะสี่หมื่นห้า
ครับ
handmade ทั้งตัวเลย
แล้วคุณ
คุณ
ใช่
ใช้เวลาไหนไปทำคุณถ่ายทั้งละครมีงานทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ต้องแบบว่าหลังจากที่วันที่มันว่างหรือว่าถ่ายละครเสร็จก็กลับไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้กีตาร์สั่งทำเนี่ยถ้าอยู่ในอเมริกาในยุโรปอ่ะคุณไม่ต้องไปจับเลย
แพะ
แสน
up ครับ
โอ้โหอัพอัพหมดเลยครับ
up หมดเลยครับแล้วยิ่งถ้าคนไหนมีชื่อเสียงแล้วด้วยเกี่ยวกับการทำกีตาร์ยิ่งแพงเข้าไป
แล้ว
ใช่
หนักเลย
งั้นอีกหน่อยอีกหน่อยถ้าเกิดพี่มีผัวใหม่ ผัวใหม่แล้วผัวใหม่พี่ชอบเล่นกีตาร์พี่สั่งทำไม่ได้เป็นของขวัญมุดเป็นผัวใหม่อย่างนี้
<laughs> ได้ครับยินดีเลยจะให้มีลายเซ็นตรงไหนหรือชื่อหรืออะไรเงี้ยได้
ของกู
<laughs> เขียนไว้ของคุณ
ของกู
คุณเคลือบแว็กทำทุกอย่างทำเอง
ใช่ก็พ่นสีเองทำเองหมดเลยทุกอย่าง
สวยไงเขาทำงานเขา
ตาย
เลยครับ
สวย
แล้วแฟนเธอเป็นคนโชคดีเนอะมีคนทำงานได้ขนาดนี้
โอ้ โอ้
จริงคุณเก่งมากเลยนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โหขอบคุณมาก หมายถึงแล้วกีตาร์เหรอฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือคุณไต้ฝุ่นเนี่ยเขาผ่านข้ามเลขเจ็ดเลขอาถรรพ์มาแล้วตอนนี้เปิดตัว
ครับ
เก้าปีแล้ว
เก้าปีปีที่เก้าแล้วครับผม
ใช่ ทำไมไม่เปิดตัวให้แบบสาธารณชนหรืออะไรเลยคะ
จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปิดนะพี่นะคือก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาไปอะแต่ว่าจริงๆเราก็คุยกันแล้วครับว่าแบบตรงนี้มันก็เหมือนเป็นเป็นเหมือนบ้านอะเหมือนพื้นที่ส่วนตัวสุดท้ายอะไรเงี้ยคือไม่ได้ปิดนะแต่แค่บางทีก็ลงรูปบ้างหรืออะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ไปเน้นตรงนั้นอะไรเงี้ยเขาก็
ค่ะ ค่ะ
happy ที่จะชอบอยู่อย่างนี้
แล้วจะมี
แต่งไหมแต่งไหม
เออแต่งมาเออแต่งเมื่อไหร่กะว่าอีกสักกี่ปี
แต่งไหม
จริงๆก็เอาตอบตรงๆเลยครับยังยังไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
ถึงเวลามันก็นั่นเองแหละ
ใช่คือคือผมผมยังไม่รู้เลยว่าพร้อมจริงๆมันคืออะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันพร้อมจริงๆมันคงจะมันต้องพร้อมทั้งคู่อะครับ
เออ
อืม
อืม
เพราะจริงๆทุกวันนี้มันเหมือนแบบเรามีคนข้างหลังเนาะที่เราอยากจะทำให้เขาสบายกันก่อนพ่อแม่เราหรือพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ค่ะ
ยังอยากจะลองทำหน้าที่ของตรงนี้ให้มันดีก่อนอะไร
แสดงว่าที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆทั้งธุรกิจผ้าพันคอแมว accessory แมวสตูดิโอทำกีตาร์พิ handmade ก็คือทำเป็นธุรกิจรองรับไว้จากครอบครัวด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับก็ก็คือถ้ามันช่วยดูเขาเรียกจุนเจือครอบครัวได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
คือผมบอกผมบอกฝุ่นเขาเลยไงบอกว่าทำไปนะและอันนี้มันคือการฝึกฝน
เออ
มันจะต้องอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วอย่างน้อยที่สุดคือคนอยู่ในวงการนะกล้องก็รู้อยู่แล้วเข้ามาแล้วมันก็คือโดนสาปแช่งมันหนีออกไปไหนไม่พ้นหรอกเพียงแต่ว่าว่ายามแก่ยามเฒ่าอ่ะมันจะมีอะไรทำไหม
ไม่ได้
อืม
มีอะไรแนะนำเขาไหมเรื่องแต่งงาน
ไม่ไอแต่งงานไม่แนะนำนำอะไรเลยเพราะว่ากูไม่มีชีวิตแต่งงานที่ดีเพราะฉะนั้นไม่กล้าแนะเออ
แต่งแนะนำเรื่องความรัก
ความรักก็ต้องกลัวตัวใครตัวมัน
พี่โน่มีความรักอยู่ตอนนี้หรือเปล่าคุณจะถามพี่ใช่ไหมมีป่ะ
มี อ่ะคืออย่างนี้เราจะแก่ขนาดไหนเป็นอะไรก็เป็นไปแต่คนในวงการเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยอย่างอนาคตเนี่ยเขาแก่ๆเขาเกษียณไปหกสิบอะไรเขาก็ยังทำกีตาร์ขายได้เป็นงานเป็นทั้ง
ใช่
hobby เป็นทั้งอาชีพถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อย่างเราเนี่ยเราไม่มี
ฮ็อบบี้แบบนี้อ่าอ่า
ศิลปะทางด้านนี้เลยไม่รู้จะทำอะไรเราก็ยังต้องขายหน้าตาอยู่เพราะฉะนั้น
เออ
สิ่งที่มันจำเป็นที่สุดก็คือบุคลิก สุขภาพแล้วก็หน้าตาเราเนี่ย
อ่า
อืม
ทำยังไงให้มันดูดีเพราะฉะนั้นผมมีความลับ
นี
เนี่ย
่ เดี๋ยวก็ต้องมารู้หน่อยพี่โน่เรื่องความลับของพี่โน่หน่อย
ใช่
ไต้ฝุ่นจ๋าต้องกราบลาไต้ฝุ่นก่อนเนาะ
ครับ โอ้
แล้วเจอกันใหม่เนาะ
ให้ผมไปแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวมาดูความลับของพี่นีโน่ว่าทำไมถึงแบบว่าหน้าตาดีแบบนี้แล้วก็จะแบบว่าอยู่ในวงการได้ยาวแบบพี่นีโน่เนี่ยทำยังไงแต่วันนี้ขอบคุณคุณไต้ฝุ่นด้วยนะคะแล้ว
อ่า ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณไต้ฝุ่น
ก็ถ้าใคร
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
อยากจะไป
ไต้ฝุ่นนะจ๊ะขอบคุณน
ครับขอบคุณมากคร
สนับสั
ะ
บ
นุนนะคะสนับสนุนกีตาร์เข้าไปในไหนได้บ้างคะ
ขอบคุณ
อ่าชื่อแบรนด์ Acoustic Guitar ครับหรือเอาง่ายๆเลยไปที่หน้า ไอ จี ผมก็ได้ก็จะมี
ค่ะ
อ่า
ทั้งกีตาร์แล้วก็ผ้าพันคอหมาแมวก็อยู่ที่หน้า ไอ จี ผมอยู่แล้ว
ดูได้เลย
อ่ะก็ไปสนับสนุนด้วยแล้วกันรับรองว่างานคุณภาพทั้งสองงานเลยนะคะ
ครับผม
ก่อนไปจะบอกว่าเด็กๆ เค พี เอ็น รุ่นน้องฝุ่นถ้าใครยังว่างๆอยู่หรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือก็บอกพี่
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะพักกันสักครู่นะคะ
แปรงสีฟันไบเซนเตอร์ มาคุยกันต่อเขาบอกอย่างนี้เมื่อกี้เว้นเรื่องความรักเอาไว้เ
ค่ะ
อ่า
ขาบอกพี่โน่เนี่ยมีคนรักแล้วจริงไหมคะ
มีแล้วครับเป็นลูกๆครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิด love me love my dog รักพี่ก็ต้องรักหมาพี่ด้วย
ถูกต้องอันนี้เป็นสุภาษิตฝรั่งพูดมาตั้งนานแล้ว love me love my dick ฮะ
dog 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 dog
อ๋อ dog
ไม่
อ๋อ
dog
ไม่ไม่คนคนละ
อ๋อครับผม
dog
อันกันค่ะ
อ๋อครับ
dog dog คนละ
อันนั้นคนละ
เออพูดผิดพูดผิดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแตกฉานเออ
อันคนละอันคนละอันคนละอัน
โน่เนี่ยรักหมามาก dog นะ dog dog
อ๋อ dog ครับ
dog
รักหมามากจนถึงขั้นจัดจัดงานวันเกิดอะไรอย่างงี้ให้หมาด้วยใช่ไหมคะ
ผม มันเป็นอะไรน่ารักน่ารักคือเมื่อก่อนมันก็คงไม่มีอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้การที่ที่ร้านอาหารร้านทำเค้กทำอาหารสัตว์อ่ะ เขาก็จะมีเค้กมีอะไรไว้ล่อใจเราอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมันน่ารักอ่ะคือหมามันก็คงไม่รู้อะไรหรอกเจ้าของเจ้าของสนุกเอง
happy เองมีความสุขเอง
เออแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออวันนี้มันก็จะได้กินอะไรที่มันพิเศษหน่อยที่เราไม่ได้ให้มันกินทุกวันนึกออกไหมเขาก็จะเป็นตับเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมันน่ารักอ่ะเราก็จัดให้เขา
อ๋อเป็นเป็นเค้กตับ
เออเป็นเค้กที่เป็นอาหารไม่ใช่เค้กแบบเค้กคนกินอ่ะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหมาแล้วเราก็จัดให้เขา
อืม โอ้
ไอตัวตัวไหนวันเกิดก็จะโชคดีคือได้ก้อนใหญ่หน่อย
นี่วันเกิดหมาวันเกิดแมวพี่โน่จัดใช่ไหมวันเกิดตัวเองจัดบ้างไหม
ไม่เคยจัดเลย
มีไม่จัดมากี่ปีแล้ว
ไม่ได้จัดมานานหลายปีประมาณสี่ห้าปีแล้ว
กี่ สี่ห้าปีเมื่อก่อนจัดนะหนูจำได้
อ่าจัดจัดใหญ่ทุกปี
อ่าไม่จัดสี่ห้าปีแล้วแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่โน่
อ่า ปีนี้ห้าห้าคืออย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเราดูแลตัวเองดีมาตลอดนะมันมีพลาดเหมือนกันเคยมีคนทักมากระทั่งคุณนีโน่ใช่หรือเปล่าคะทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อ
โอ
โอ้โหจุก
้ยตายแล้ว
กลับมาดูตัวเองก็เฮ้ยทำไมเราปล่อยตัวเองขนาดนั้นริ้วรอยต่างๆนะครับหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางโหนกแก้มอ่ะพอเขาทักงี้ก็ไปสันแล้วคันนี้ไปหานู่นหานี่ก็ใช้อยู่หลายยี่ห้อหลายนานจนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภรดีแต่ว่าเราเคยเจอเปิ้ลตอนคลอดลูกใหม่ๆว่าผิวเขากร้านรูขุมขนเขาขยายเราก็เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเปิ้ลปิ๊งมาขนาดนี้วะเปิ้ลทำอะไรใช้อะไรเปิ้ลเขาก็บอกว่าเขาใช้ไทรลาจีน่าอ่ะลองหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก็โทรไปสั่งครับสิ่งที่ได้มาคือเจ้าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้เราก็ส่งไปให้เพื่อนเช็คเลยให้เพื่อนไปตรวจหน่อยว่า มีสเตียรอยด์มีประหลอดไหมส่งไปให้เพื่อนเรียบร้อยเพื่อนก็ส่งกลับมาว่าไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวเลย คืนแรกที่เปิดใช้ แป๊บเดียวเท่านั้นแต่เฮ้ยมันซึมหายไปไหนหมด
ซึม
ซึมเนาะโอ้
ซึมเร็วมากเสร็จแล้วปรากฏว่าตื่นเช้ามาความรู้สึกแรกผิวเรารู้สึกชุ่มชื่นได้เลยใช้ต่อมาอีกสักระยะนะสิ่งต่างๆที่ผมพูดตอนต้นคือริ้วรอยตรงหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้ทุกอย่างแลดูกระจ่างใสแลดูจางลงหมดเลย
อื
ค่ะ
ม
มันดีขึ้นโทษอนุญาตขออนุญาตไม่พูดแล้วเปิดหน้าให้ดู
ได้ค่ะ อันนี้โอ้โห
โอ้เนียนกริบ
ห้าสิบห้ามันได้เท่านี้เรา happy
ค่ะ
อืม
แล้วจากที่มันพังแล้วมันกลับมาเป็นแบบนี้ได้ผมก็ happy กับตรงนี้ที่สุดแล้ว
อ
อื ม
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครดูรายการของคุณก้องวันนี้นะครับเปิดมาเจอถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าผมมีของฟรีมาแจกด้วยให้เฉพาะรายการคุณก้องเท่านั้น
ม อุ้ยตายขอบคุณมากพี่โน่ค่ะขอบ
เงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับคือเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ ของเรา แอท ไตรลาจีน่านะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่นี้นะครับผมจะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกไม่พอผมแถมขนาดพกพาให้อีกสอง
โอ้
หน้ากากผ้าอีกหนึ่งเท่านี้นะครับไม่จบครับฟรีไปเลยครับโลชั่นน้ำหอมอีกหนึ่ง
หนึ่ง โอ้
หกชิ้นเนี่ยจาก แปดพันแปดร้อย บาทคุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นทั้งหมดเนี่ยใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเพราะฉะนั้นโทรมาด่วนครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะครับผมไม่ได้มาขายแล้วผมรวยขึ้นแต่ที่ผมมาเพราะว่าผมใช้แล้วผมว่ามันดีจริงๆแม่ผมก็ใช้ผมไม่เอาของไม่ดีไปให้แม่ใช้
โอ้ เหงื่อ เออเออ
ค่ะ
แล้วแม่ผมแปดสิบกว่าก็ยังดูดี
อยากได้อยากได้แบบจุกๆได้ไหมอ่ะ
เออกลัวกลัวว่าจะไม่พอไหมพี่โน่
อ้าวอ้าวเอาเพิ่มให้อีกร้อยสายหมดแล้วหมดกันนะครับปีหนึ่งมันมีไม่กี่ครั้งเท่ากับ
เป็นสามร้อยสาย
เออ
สามร้อยสายโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าของเรานะครับผมซื้อหนึ่งกระปุกนะครับผมจะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกขนาดพกพาให้อีกสองหน้ากากผ้าอีกหนึ่งและฟรีโลชั่นน้ำหอมหกชิ้น สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย
มีใครใช้บ้างพี่
หมูดีโลก
โอ้โหคนนี้หนุ่มตลอด
คุณบุ๋มปนัดดาคุณ
โอ้โห
ค่ะ
กิ๊กมยุรินทร์คุณปุ้ยพิมลวรรณคุณปานธนพรหรือแม้กระทั่งเจ๊คิมทุกคนใช้จริงนะที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าไม่ใช้จริงเขาไม่ให้ออกมาพูดเลยไตรลา
โอ้พี่ปุ้ยสวยมาก
จริง
จีน่าโปรนี้นานๆมีทีเพราะฉะนั้นมีตังค์ไม่มีตังค์เอาไว้ก่อนจองไว้เลยเพราะว่ามีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายอะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าของเราหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาสองแถมหน้ากากผ้าแล้วก็ฟรีโลชั่นน้ำหอมอีกหนึ่ง หกชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
ใช้ได้ทั้งสามเดือนเซรั่มตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าส่งฟรีทั่วประเทศ
รูดบัตรได้ไหมคะ
รูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนนะครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ขอบคุณพี่นีโน่นะค
ขอบคุณครับพี่ก้องครับขอบ
ขอบคุณนะคะ
ะ
คุณพี่บูมครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการเผือกร้อนตอนบ่ายทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นค่ะทางช่องสามกดสามสิบสามวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผือกร้อนตอนบ่าย